ย่างลงหลุมโตนจอดมาเกาะสามดอกนะ สงสัยคงไม่มีใครมาตรงนี้ นี่แต่บานแล้วนะก่อนเห็ด เราตัดขานะทุกคนนะ ตัดขา เจอทีละสามดอกแบบเนี้ย มันจะได้ไวตัว เมื่อกี้ก็เจอฝรั่ง ย่างมา เพิ่นเห็นวราพร วราพรบอกสวัสดีเพิ่น บัดนี้เพิ่นเรียกว่า เอ้า ฉันดูเหมือนเห็นเธอเดิน กลับไปแล้วนะว่าสันว่าหรือว่าบ่แม่นโคหัวก็เข้ามา เพิ่นได้ เห็ดเต็มกระตาเลยพี่น้องจะว่า หิวถุงไอ้ ถุงคาฟูอีกแล้ว โอ้ย เห็ดหล่นกระตาจึงได้หิวถุงคาฟูแล้วพี่น้อง ไป ไปค่ะ เดี๋ยวไปอยู่ข้างขอนไม้พี่น้องค่ะ เห็นแต่ข้างหลังว่ามันเห็ดนะพี่น้อง ฮึ ฮึ เห็ดอะไรเนี่ยโอ้โห บานเพื่อเจออยู่แถวนี้เชียวนี่ค่ะ โอ้ยมันแก่แล้วทุกคน นี่ เนี่ยน่าสงสารมันจัง <laughs> เอาไว้นี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตแคปชั่นภาพก่อน เดี๋ยวจะเก็บอยู่ ยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันเก็บเห็ดดอกนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพ่นเดี๋ยวไปตรงโน้นว่ามันเห็ดน่ะเดี๋ยวยังไปเบิ่งเอาดอกนี้ไว้นี่เนาะ เพราะมันต้องงัด อืมแถวนี้ไม่มีคนมาเหรอ โอ้แมนอยู่พี่น้อง เห็ดค่ะเห็ด นี่ค่ะ โอ้โห งามซะด้วยเอ้า แสดงว่ามีคนเก็บเมื่อวานนี้ คือมันก็เจ้าเอาเนาะ เมื่อวานนี้คือมันเพิ่นเอา เอาดอกน้อยมันไปหรือบ่เอาดอกใหญ่ติ ไปตัดขาค่ะ โอ้ยพี่น้อง ตรงเนี้ยมันบานเบิดดีๆเลยเนาะ หลังจากสองดอกขึ้นสามดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะบานหมดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ วราพรอยากเจอแบบนี้แหละแบบมองโอ้ขาบักใหญ่อวบขาวจั๊วะ มองที่คนบ่บ่ทันมาเห็นไหม แสดงว่าตรงนี้คนบ่ทันมา นี่ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาตัดขากันเนาะ แบบนี้หลอกขาดีตัว นี่ฮะ งามงามงาม เสียงคนห้องเอิ้นกัน แตกเซลๆแล้วบัดนี้เฮ้ย ว่ามันเข้ามาอยู่ป่าผู้เดียวมันบ่แม่นเด้อ พุ่นเด้ <laughs> อุ้ย ตัดออกหลายเสียดายดินี่ แข็งปึ๊กแบบเนี้ย อื้อหือ อันนี้ยังขาวจั๊วเลยทุกคน ป๊าดงามกระดอก เนี่ย โอ้ก็สิได้เก็บเห็ดดอกงามนำเพิ่นนี่บัดนี้เอ้า เพราะว่าอยู่ วราพรย้ายดอนมาหม้องใหม่ อยู่ดอนเก่านั่นมัน มันมีตั้งแต่ ดอกน้อยๆคนย่างเข้าดู อืม ขอบพระคุณ ที่เหลือไว้ให้เราเก็บ โอ้ยพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็จะเจอแต่เห็ดดอกแปลกๆอยู่ใต้ขอนไม้มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย อีกแล้วดอกนี้ที่จริงดอกนี้ใหญ่นะอืม แต่แม่โอ้โหเสียดายมากเลยไม่เจอตอนแก่เนี่ยเนี่ย ทุกคนเนี่ย แต่เห็นดอกเล็กดอกหนึ่งตรงนั้นค่ะ อืม เอามีสองดอกตรงใช่ไหมนั่นดอกนึง ถ้าบ่เห็นดอกใหญ่หรือบ่เห็นดอกน้อยนะ อุ้ยนั่นดอกหนึ่งสามดอก อืม จริงๆเลยนะ ได้อยู่เพิ่มมาเนี่ย บ่ได้ดอกใหญ่ก็ได้ดอกน้อยก็ยังดีเด้ นี่ค่ะ ไปตัดขาค่ะทุกคน ข้างหน้าค่ะทุกคนขาน้องเล่นซ่อนแอบอีกแล้ว อืม ใครจะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะทุกคน นี่ ค่ะไป เดินเบิดเจอเบิดเจยมา มันจะเอ็นมันตลกตลกมา นี่ มันจะเอ็นมันนะ นี่ค่ะ ตุ๊บปะปะ ดอกหนึ่งพี่น้อง เอ้ยนอนเป็นไงแต่อีตุ่นแท้ มันใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห มีน้องลิ้นหมา ลุมล้อมเลยค่ะทุกคนนะคะ อ้ายตายเลยค่ะ ค่ะ ได้แต่หัว โอ้ยพี่น้องค่ะ ตั้งกอดจอดอยู่ดอกเป็นตาฮักแท้ เสียงฝรั่งฝรั่งคือคือยังอยู่นี่ว่างั้นมาอีกแล้วนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวนะอืมเก็บค่ะบานหมดแล้วค่ะทุกคนไปตั้งกระตาไว้หัน <laughs> เดี๋ยวไปเห็นหมูมันอยู่หันดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆเราคิดแล้วว่ามันต้องมีเพื่อน นี่ค่ะทุกคน เพื่อนมันค่ะทุกคน นี่เป็นของเราแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องดำปิดปีอีกแล้วตรงนี้ไปดอกนั่นใหญ่แห่งใหญ่พี่น้องค่ะ ผู้ใดเอามันตั้งไว้ <laughs> โอ้โหเขาเจ้าบ่เอาติเพิ่นเอามันตั้งไว้ติพี่ดวง มีคนเก็บแล้วก็มาตั้งไว้นะเนี่ย ทุกคน เนี่ย เนี่ย เห็ดดอกใหญ่เนี่ย แสดงว่ามีคนเก็บแล้วมาตั้งไว้ นี่ <laughs> ตลกมาก เอาตั้งไว้นี่แหละ ใส่ตะกร้าแล้วก็หนักเปล่า ไป วันนี้วราพรมาเจอหมูในป่าพี่น้องค่ะ <laughs> มาเจอพี่สาวแล้วแกก็ชอบดูคลิปวราพรนั่นแหละ บอกว่าเธอไปฝั่งนั้นน่ะ เป็นที่ที่ฉันเก็บเห็ดนะว่าสันวราพรบอกว่ามามาเก็บตะกี้นี่นี่นี่เนี่ย มันรออยู่เนี่ย ดอกงามละพี่ปุ๊กมาเอาแล้วเนี่ย <laughs> มันก็ตั้งกอดจอดข้างทางรออยู่ ดอกงามตัวมันมาแถวนี้นึกว่าจะไม่เจอแล้วนะอ่ามีดอกบานให้เราอยู่ค่ะเกือบเดินผ่านเห็ดดอกงามอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยยังเอออยู่ไหมขอโทษนี่ค่ะเดี๋ยวไปตัดขาค่ะอืมนี่ค่ะไปยางเบิดเจอเบิดเจอเห็นแต่เห็ดแดงเบียร์เดี๋ยวไปเห็นดอกนั้นแล้วคือวราพรจะเดินออกแล้วนะอืมมันก็งามโพดตัวเดี๋ยวนะทุกคนเนี่ยนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคือแบบไม่หาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ งามดี นี่ ไป จ้ะ ไปต่อค่ะ จะเดินออกมาเจออีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งทุกคนค่ะ แสดงว่ายางมาถูกทางอยู่ด้วยนี่ <laughs> ยางมาถูกทางอยู่ ทางออก อ้าย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไป น้ำก็โอ้ โอ้คุณน่ะ โอ้พี่น้องค่ะ แล้วพ่นเดียวไปเห็น ดอกหนึ่งแก่ละบาน แล้วก็มีที่เห็นนั้นเพราะว่าเห็นเห็ดไอ้ อะไรนะ เห็ดผึ่งไอ้ ขาลายค่ะทุกคน ป๊าดเห็ดผึ่งดอกนี่พี่น้อง ผู้ใดมาปล่อยนางไว้จนบานเบิดเลย ใครเนาะเอาโทษทีค่ะ ผู้ใดเนาะมา ปล่อยไว้จนบานเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกะสปอร์มันออกค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเราพ่อแกะสปอร์มัน เห็นบุบพี่น้อง มันก็โอเคอยู่ ถ้าคนแก่ฝรั่งเศสเห็นแบบนี้นะ เขาก็เก็บเอาเลยนะ แกบอกว่าวันนั้นน่ะแกบอกเอาหมด นะคะไป นี่ โอ้เมนจ้ะตะขาบ สวัสดีค่ะทุกคนพี่น้องค่ะ แล้วพ่นยางเหลื่อยมามือนี้ <laughs> ก็ วันนี้ก็เต็มตะกร้าเหมือนเดิมเพราะว่ามาเจอช่วงสุดท้ายมันเป็นเห็ดดอกบานใหญ่นะทุกคนนะ ก็ นั่นเลยจ้ะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่ผิดหวังอาจจะเดิน เยอะไปหน่อย <laughs> เนาะก็ได้เจอ เพื่อนๆคนไทยด้วยแหละวันนี้ก็เลยแบบ เดินแบบว่าอยู่ไม่ไกลพวกเขาก็เลยแบบเดินตัวเตตัวเตอะไรประมาณนี้ก็ ก็บายนี่ก็ โอเคได้หนึ่งตะกร้าค่ะทุกคนไป กลับบ้านกับพี่น้องขา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่เนาะเนาะไป เพราะมาถึงทางออกแล้วอะ